เอาเคาะเลยครับตีเลยสัญญาณ
มีบิดามารดา ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ ลุงป้าน้าอา สามีภรรยา บุตรธิดา เจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเจ้าที่ แม่พระธรณี สุข ให้มีความเจริญ ขอถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา จุดเทียนพรรษา ในถ้วนไตรมาสในอนาคตการ ตลอดกาลนานเทิน สา มีเจ้าภาพหลักเทียนก็ คุณศักดิทัศน์ส่วนกระป๋องสังฆทานหลอดไฟ ตรงนี้ใครเป็นคนเอามาอย่างไรก็ช่วยช่วยกันประนมมือคนไหนจะจับก็เชิญได้ ในศักดิทัศน์เอาเจ๊ใหญ่นะ อ่าแล้วสิ่งของที่เป็นหลอดไฟของใครบ้าง ของใครเอามาก็เอามาเลย เจ๊ใหญ่ว่า แล้วอุดมสุขเดี๋ยวเย็นพรรษาวัดที่แปดค่ำแปดกับวัดที่เก้านะ นั้นเหมาไว้เลยสองวัดปิดท้ายรายการ เอาสะดวกสบายเป็นตัวแทนได้บุญกันด้วยคนเชิญโยม เอาเอาเทียนต้นใหญ่ก่อน เทียนต้นใหญ่แล้วก็มารับประเคนเครื่องเล็กๆถือว่าได้บุญด้วยกันละโยม เอายกยกขึ้นสูงๆเอายกขึ้นสูงก่อน ยกเอาไม่หนักก็นอนลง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  นอนลงสามัคคีการเอาของห่อของห่อของห่อ เรียบร้อยหรือยังเอาสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ อ่าถอยมานิดนึงต่อจากนี้ไปจาก ถวายเงินนับเงินดูก่อนได้กี่บาท มีมีโยมอะไรกระเป๋าอยู่ถวายหลวงพ่อ อ่าสงสัยจะเป็นเงินล้านแล้วไม่บอกนี่อ่า อ่า สาธุเอาให้เอาให้เจ้าของนี่เลยจะเราจะรับมอบนี่เลยเจ้าของ มีเจ้าของวัดแล้วพระอาจารย์จะรับมอบที่ไหน จากนี้ไปก็โยมน้องมดดำโยมน้องมดด ก็ เอารายการมา หารมนตรี สองพันห้าสิบบาทสาธุ ที่สามป้าสั้นเจใหญ่อุดมสุขสัญญาพุ่มซ้อน สองพันสองร้อยแปดสิบห้าบาทสาธุที่สามน้องเข็ม นครพนายทางสุขุมวิท รวมกับเพื่อนสองพันบาทสาธุอันที่ห้านี่พระอาจารย์พระโลเกวัดิธราตลาดโพ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้าบาทสาธุพี่น้องรถตู้ ห้าพันหกสิบเอ็ดบาท รวมเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดบาท แปดเจ็ดแปดสามเฮ้ยขอไปเจ็ดแปดเจ็ด อ่าเจ็ดแปดเจ็ด เลขท้ายสามตัว ครับ ถวายปัจจัยนิยม ให้คนโตเกียวไปลงมือขึ้น อ้าว สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ จากนี้ไปก็ เราเรียบร้อยแล้วก็รับพรจากหลวงพ่อเจ้าวัด
เออก็ขออนุโมทนา ญาติโยม จันโทปันนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวัญญาณุตา มโร โก เวนัสตุมาเต ภวันวันตรายโย สุขีติ อายุโก ภวะอภิวาทนาสิเรียนทะเล จังวุตา ปจายโน จันทารโร ธรรม วันทา ติอายุวันโน สุขัง